ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
กบไต้น้ำเหรอ
กบไต้น้ำ
เออ
เคยเห็นแต่ไก่ไต้น้ำเนาะ
เออ เอ้า
มื้อนี้กบไต้น้ำ เป็นหยัง
เป็นหยัง
เป็นหยังอันนี้
สับแฮงเกินอัตรา
บ่ ไปเข้าไม้พุ้นน่ะ บัดกบมันบ่ขาด
แม่น
เอ้า โอ้ โคกกะซิกตัวเนี่ย
เออ
โคกกะอยากฮั่วแน่เนาะซิกเนาะ
แม่น
โอ้ ส่งแหม
บ่ มัน
ส่งกะอยากซิกแน่
มันเป็นซิก มันเป็นซิก
ส่งตากล้องก็ได้
เออ
เอา อ่ะ เดี๋ยวสิไอ้สับกบลงหม้อนี่เนาะ
แม่น
ใส่หม้อหนึ่งเพื่อสิมาเฮ็ดไต้น้ำครับ อ่ะ เครื่องนี่สิมีหยังแน่ตากล้อง
มีพริก มีกระเทียม แล้วก็มี
พริก กระเทียม
ตะไคร้
ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ
แม่น
อ่ะ โขก โอ้ โขกเนาะ
โขกซิก
อันนี้เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ กบนี่จะเอาใส่ไอ้หม้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าสิเฮ็ดอันเป็นกบไต้น้ำ อ่ะ ห่วย เป็นจั่งใดโดน
เมื่อย
เมื่อย ห่วย สร้างว่าเถอะ ห่วย เสือบ่ <laughs> มันไปเนี่ยทางกันปิ้นแน่อยู่บ่
เออ มันเป็นซิก
ซิกบ่ บ่แม่นอันหลายตัวแล้วบ่ อันใส่อันจังซี่แหม
เออ บ่ ข่อยมันใส่หลาย ซ้ำหลายมื้อเด้
บ่
มื้อละทางเด้
ต้องเปลี่ยน
แม่น
ห่วย แม่นบ่ตากล้อง
แค่ส่งไหนสามมื้อได้
มันหน่อยโพดน้อง สามมื้อต้องอาทิตย์ละตัว
บ่
เอ้า โอ้ย
ปิ้นเลย
ปิ้นแล้วปิ้นอีก
เออ
อ่ะ บ่ม่อมซิกคือเก่า
แม่น
โคกบ่แหลก
เออ
ว่าเป็นนำโคกบ่นึงนะ
ว่าโทษโคกเสย โทษโคกซิกข่อยเสย
โอ้ ถิ่มกันบ่ได้โคกซิกเด้อ เอา มีเครื่องตำนี่มีหยังแน่นี่ที่เอาใส่เข้าไปนะ
มีตะไคร้ มีกระเทียม แล้วก็บักพริก
ข่านำเนาะ
แม่น ข่าบ่ได้ตำใส่ แต่ว่าซอยใส่
เดี๋ยวสิเอาน้ำหยอดลงนี่จักหน่อย
แม่น
เพื่อสิบ่ให้มันแห้งเกินไป ขามเปียก
แม่น
อ่ะ อันนี้อิหยังเนี่ย พริกแกง
พริกแกง
ถ้าว่าเขียงกับประจำการอยู่นี่คือเก่าเนาะ
เออ ปล่อยไปนี่ แดดล้างเอง
เอา
พริกแกงลงไป
พริกแกงลงไป ผงเหลืองคือเก่า
แม่น
กบประมาณโลนึงเนาะ
แม่น กบโลนึง
ผงเหลืองห่อนึง ผงเหลืองใส่ลงไปครับ อันนี้ก็ตามมีคือเก่าบ่
แม่น
เอา ผงขาวอะนะ ผงขาวอยากเน้นแน่ติ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อันนี้ผงรวมมิตรบ่
แม่น
ผงรวมมิตรเทลงไปครับ ต่อไป
น้ำปลา
น้ำเค็ม เทลงไป เอา ตากล้องน้ำมาหยอดเล็กน้อยบัดนะ น้ำเปล่าหยอดครับ
พอ
หยอดเพื่อเท่านี้
บ่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
บ่เลยใส่เพื่ออย่างนั้นดิวนึง
ว่าให้ตัว
พอได้อีกเหรอวะ
ใส่อีกหน่อยนึงแต่ต้อง
เนี่ย
พอเอา
ตากล้องว่าย่านบอกพอก่อนว่าซั่น
โอ้เป็นตะเพียดใช่ปะ
อ่ะต่อไป
ข้างหม้อละ
ข้างหม้อบ่บัดนะ
เรียบร้อย
นี่ละซิกบัดนะ นี่บ่ค่อยว่าไก่ไต้น้ำของแท้
เออ
อ่ะ หม้อยองเทิงครับ เทน้ำลงไป
เครื่องหม้อ
พอละ
เรียบร้อย
ถ้าประมาณจักนาที
มันชั่วโมงนึงนี่แหละ
น้ำเดือด
น้ำเทิงหม้อเดือด
เดี๋ยวฟ้าจะเปิดหม้อออกไหมก่อน
เป็นไง
ลืมได้ใบขี้หูด
สั่นแล้วกะจักว่าจังได
ปล่อยเลย
บ่คุกบ่เข้านะบ่
เออ
เดี๋ยวเข้ากันเองอ่ะหลังจากผ่านไปประมาณ 30 นาทีเนาะ
แม่นใส่ใบกะเพราไปก่อน
ใบกะเพราลงไปก่อน
อีกจักน้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งพอดีเลย
สี่สองน้ำพอดี
แม่น
แต่ว่าเอาอีหลีนี่จักน้ำซะนี่
โอ้ย
เป็น 10
ฮะ
เป็น 10
น้ำเดียวก็บ่ได้ไอ้
ตากล้องว่างเด้
น้ำเดียวก็บ่ได้
ได้น้ำเดียว
น้ำเดียวบ่ได้เลย
แต่ว่าความจริงออกจากปากซิกได้บัดน่ะ
10
10 ว่าซั่น
โอ้ยอย่ามาตั๋วกันอย่ามาตั๋ว
บ่หมายถึงว่าน้ำเย็นน้ำนี่ล่ะเป็นแก้วเป็นแก้วเออเป็นแก้วเออแต่ว่าน้ำนั่นหั่นบ่ได้อีหลีเออ
โบ่ได้อีหลี
นั่นน่ะเป็นซาว
โอ้ยเว้าแนวความเว้าความเป็นไปบ่ได้อีกแล้ว
บ่ตั๋วกันแล้วเนี่ย
ไงอีกประมาณ 20 นาทีเนาะ
แม่น
สุกเรียบร้อยบัดเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ประมาณชั่วโมงครึ่งได้เนาะ
โอ้ปาด
ได้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้หอมมาก
อู้จีตันน่ากินนะ
เอา
ทีเลยทีเลย
เด้
โอ้
แต่เมนูหยังก่อนนี่ซิก
กบไต้น้ำ
บ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
โอ๊ต
กบไต้น้ำแบบเค่ง
ๆใส่เวลาโดนบ่มื้อน่ะ
ประมาณ50 นาทีได้อะ
แต่เว้าไปมึงว่า2 ชั่วโมงเลยดิ
บ่แต่ข่อยว่า50
50
ยืนยันคำเดิม
ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง
แม่น
เข้ามาครับ
เดียวมื้อนี้
บรรยากาศไอ้มื้อนี้วันศุกร์เนาะ
แม่น
มึงรู้บ่มึงใกล้ๆด้วยตากล้องเลี้ยงไอ้หุยอยู่พุ่นพูดดอกแต่ว่าบ่ได้ตัดเล็บบ่
บ่จงไว้ยำเลย
บ่เล็บเจ้าแหม
เออก็จังว่าเนาะ
โอ้อันนี้อิหยังมันวะสี่คนนี่เลย
บ่
เป็นไง
แซ่บเนี่ย
มันเอาเปื่อยอยู่เนาะ
แม่น
เคยเห็นตะไคร้เนาะ
เนี่ย จบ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 
มันแซ่บเนาะ
บ่
แซ่บก็ต้องจับๆธรรมดา นี่ตากล้อง เดี๋ยว เปื่อยดี ใช้เวลาบ่หลาย
บ่แพ้ผัด
ฟีลเดียวกันบ่ เป็นที่สิหอมกว่า
แม่น เครื่องมันหลายกว่าผัดอยู่เด้ พูดอย่างมันว่าไอ้ หันหลัง
หันหลังมองเนื้อเน้นๆนะ มา มาครับ มา โอเค ป่งมากอะ
นำไหม
นำเลย ก็ประมาณโลหนึ่งบ่อีสานเนาะ
ประมาณนี้
ประมาณโลหนึ่งอยู่เนาะ
กบเลี้ยงบ่พี่
อันนี้มันนะ
กบเลี้ยงบ่
เลี้ยงแน่นอน
กบน้ำเป็นไปบ่ได้
มึงดูสภาพดิ
คือของสมัง
ซีกเด้อ โอ้
เนี่ยบ่
เข้าดูกับอะไร มือนะ
มันฮ้อน มันฮ้อน มันเผ็ด
มันฮ้อน มันเผ็ด ซิกไปทางเลียดตอนละวะตากล้อง
เออ
แม่นแม่นมัน
ฮ้อนเลยว่ะ พักเย็นไว้ก่อนของพี่นะซิก วันนี้หอยตีได้เอามาพักเย็นไว้ครับ
หอยที่ว่ากินเบิดอะ
เคยใส่ว่าหอยเอาวะ
มันเลือกก็บ่เนาะ
เผ็ดบ่าย
ตัวมันใหญ่หลาย ปานไก่เนาะ เนื้อมันหลายเนาะ
ป๊าด
โอ้ นี่ละ ซิกเนเจอร์
มื้ออื่น พี่น้องอยากเฮ็ดอีหยังแบบเค่งๆ ลองว่ามาเบิ่งคือเก่าเนาะ
แม่น
รับมื้อนี้ฮ้อนหลาย
ฮ้อนเผ็ด
ฮ้อนทั้งเผ็ด
นะฮะ มาสุดยอดเลย
อู้ โอ้ย ไปทางเลือกแล้วซิกนะ นี่
สุดยอด แบบจะบอกใครเลยทีเดียว
เนาะ สุดยอดอีหลีครับ เปื่อยดีเนาะ